การขัดสีรถเราจะใช้ใบสกอตไบรท์นะครับ แบบนี้ก็เรียกใบสกอตไบรท์
พี่หนุ่มช่างยนต์หน้ามนไม่สนใจ มอง ซ่อมเครื่องเข็นของตัวดำเปื้อนคราบน้ำมัน สู้ทนทุกอย่างหวังสร้างชีวิตรายวัน ต่อเติมความฝัน สักวันฉันต้องได้ดี ขยันไว้ก่อนอย่ามัวแต่นอนตื่นสาย เราต้องไม่อายทำกินดิ้นไปสุดใจ เงินทองทุกบาทหยาดเหงื่อแรงงานแลกไว้ ใช้เงินครั้งใด ก็ให้ชีวิตพอเพียง ซ่อมได้ทุกอย่างช่วงล่างเครื่องยนต์ หรือว่าคนโดนหนักอกยังไหว ซ่อมไฟซ่อมแอร์ซ่อมแตรไม่ดัง หรือใจคนพังก็ยังซ่อมไว้ ไฟช็อตน็อตหลุด เครื่องสะดุดกรองตัน ให้ซ่อมทั้งวันทั้งคืนยังไหว รถเก๋ง กระบะ รถมอเตอร์ไซค์หรือให้ซ่อมใจ ก็ได้โอเค พี่หนุ่มช่างยนต์ยอมจนไม่คิดโกงใคร จะมาจากไหน ซ่อมไปด้วยใจซื่อตรง ยอมเสียสละมีสัจ
สวัสดีครับ วันนี้ครูต๋องจะพามาดูการพ่นสีเกาะเหล็กนะครับ หลังจากที่เราขัดสีที่ตัวถังรถยนต์นะครับ ให้เห็นเหล็กแบบนี้แล้วนะครับ เราจะใช้สีเกาะเหล็กนะครับ เพื่อที่จะทำการยึดเกาะนะครับ ให้สีนั้นเกาะติดทนนานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็กันสนิมได้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของนกแก้วนะครับ แกลลอนนี้ก็ 4,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อมาให้เรานะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาเร่งแข็งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสีนะครับ เป็นสีเทานะครับ แล้วก็จะผสมกับทินเนอร์นะครับ เป็นทินเนอร์อย่างดีนะครับสำหรับพ่นสีรถยนต์นะครับ เวลาเราไปซื้อนะครับ เราก็จะต้องแจ้งกับคนขายนะครับ ว่าใช้ทินเนอร์อย่างดีสำหรับพ่นสีนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดความมันเงาแล้วก็ยึดเกาะได้ดีนะครับ ไม่ใช่ทินเนอร์ล้างกานะครับ ถ้าทินเนอร์ล้างกาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีผสมสีกันเลยนะครับ สัดส่วนการผสมสีก็คือ1:4นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ 1 ส่วนนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อสีตัวนี้นะครับ 4 ส่วนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวครูต๋องจะพ่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
และมั่นคง ไม่ยิงทนง รถทุกคันซ่อมสุดฝีมือ ซ่อมได้ทุกอย่างช่วงล่างเครื่องยนต์หรือว่าคนโดนหักอกยังไหว ซ่อมไฟซ่อมแอร์ซ่อมแตรไม่ดัง หรือใจคนพังก็ยังซ่อมไว้ ไฟช็อตน็อตหลุด เครื่องสะดุดกรองตัน ให้ซ่อมทั้งวันทั้งคืนยังไหว รถเก๋งกระบะ รถมอเตอร์ไซค์หรือให้ซ่อมใจก็ได้โอเค เพียงคุณร้องเรียกไอ้หนุ่มช่างยนต์ ตากแดดเปียกฝน ลุยโคลนก็ไม่ขนา รถเสียครั้งใด เพียงคุณเอ่ยร้องเรียกมา เราจะไปหา ซ่อมให้คุณอย่างสุดหัวใจ เราจะไปหา ซ่อมให้คุณอย่างสุดหัวใจ